เอ้ามันเหมือนมันเจอเหยื่อเดี๋ยวลุเฮ้ย เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนน้องทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับ User for Channel กันอีกเหมือนเดิมเลยครับเพิ่มเติมคือต้องบอกก่อนเลยว่า ตัวละครตัวเก่าผมได้ตายลงไปแล้ว นะครับ ก็สาเหตุที่ตายนะครับก็คือผมไปลองแมปใหม่มานะฮะแล้วก็ทับกันนะครับก็ไปกดสร้างตัวใหม่แล้วก็ ตัวเก่านี่หายไปเลยนะฮะ ทำให้ของเก่าๆที่เราเก็บไว้นะครับนู่นนะครับ อยู่เจ้าแท่งที่มันลอยได้นะครับตรงโน้นนะฮะผมต้องกลับไปเอาของครับแต่ว่าพวกไดโนเสาร์นะฮะ พวกไดโนเสาร์ มันไม่ใช่ของเราอีกต่อไปนะฮะ มันเป็นของตัวเก่าฮะไม่สามารถที่จะ เป็นเจ้าของได้อีกแล้ว <laughs> สัตว์เลี้ยงของฉันตอนนี้เนี่ยผมจะแบ่งซีรีส์ ARK นะครับเป็น2ส่วนนะฮะตอนนี้เอาเป็น2ส่วนก่อนนะครับส่วนแรกคือเป็น ยูซ่าผจญแดนไดโนเสาร์นะครับก็คืออาจ เวลาทำไปเนี่ยมันจะเป็นตอนเป็นตอนไปครับแล้วก็ มันจะมีความรู้นะครับให้ความรู้ทางด้านไดโนเสาร์ที่เป็นข้อมูลไดโนเสาร์ฮะที่ตายไปส่วนแบบนี้นะครับผมก็จะเล่นแบบ เล่นไปเรื่อยเปื่อยแล้วกันนะฮะ จะขอแบ่งเป็นสองส่วนเลยนะครับในวันนี้เนี่ยผมนะครับจะพาไปเอาของเก่าๆนะครับซึ่งเยอะมากเลยนะครับอยู่ที่บ้านนะครับ ทางไปก็คือตรงนู้นนะครับที่ผมบอกไปตอนแรก ไอ้เสาหน่วเสานู้นนะครับจุกตรงนู้นนะฮะ ก็คือไกลเหมือนกันนะครับ ก็คงต้องฝ่าฟันอันตรายไปหลายอย่างเลยทีเดียวเอาเป็นว่าเรามาพูดถึง patch นี้กันก่อนนะครับ patch นี้ก็คือฮาโลวีนนั่นเองนะครับเป็นเทศกาลปล่อยผีนะฮะ ก็มีการอัปเดตนะครับเรื่องของสัตว์โครงกระดูกนะฮะตรงนี้มีตรงนี้ตัวหนึ่งนะฮะที่เห็นคอโผล่มาเป็นคอยาวนะครับตั้งแต่ผมเล่นผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของสุสานนะครับ เหมือนจะได้ข่าวว่ามีโดโด้ด้วยนะฮะ โดโด้ที่เป็นซอมบี้นะครับแต่ว่าผมยังไม่เห็นเลยนะเห็นหางอยู่ตรงนู้นนะฮะเห็นไหมครับ ผมจะพาไปดูกันก่อนนะครับสำหรับอันนี้ก็ขอเปิดเป็นตอนแรกเลยแล้วกันนะครับ เป็นซีรีส์ ARK เล่นไปเรื่อยนะฮะ เอาละครับในส่วนนี้ผมขออนุญาตทุกท่านนะครับเปิดซีรีส์นี้เป็นทางการเลยทีเดียวนะครับกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า ARK เล่นไปเรื่อย <laughs> ตอนที่1นะฮะวันนี้เนี่ยเราจะพามาทัวร์นะครับ ทัวร์ patch ฮาโลวีนกันนะครับปั๊บ อะไรไอตัวเล็กอย่าทำอะไร อย่ามองดูจ้องว่าไง อ้าวหนีไปแล้วนะฮะอุ้ย มีเพื่อนด้วยนะครับ โอ้ยอุ้ยกัดฉันเหรอ โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวเราจัดให้นะครับ เพราะว่าเราเป็นพรานอยู่แล้วนะครับเราไม่ยอมให้มันกัดเล่น เป็นไง เป็นไงนะครับ เจอหอกแทงนะฮะนี่ครับ ท่านผู้ชม น้องๆนี่เป็นคอยาวแล้วนี่เป็นโครงกระดูกนะฮะ ดูครับ นี่ยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย <laughs> นะก็ เป็นปกตินะครับไม่ทำอะไรเอาเดี๋ยว ลอดท้องมันเอ้ย ตกใจหมด เอาพยายามเหลือเกิน นะครับดูว่าโอ้โห อ๋อนิ่งนิ่งนิ่ง นิ่ง ติดแล้วสิ ถึงจะเป็นโครงกระดูกแล้วความฉลาดก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะฮะ เอา ยังไง เอาเดินทะลุไปนู่นแล้วไปเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยครับ โอ้โหเจ๋งว่ะ คือมันมีตัวเดียวปะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเพิ่งเคยเจอนะครับ อ๋อผ่านล่านะครับผมจะจัดการเจ้าไตรเซราทอปตัวนี้นะฮะ ไงแกทำอะไรฉัน ครับ ก็จะเล่นแนวแบบนี้นะครับสำหรับซีรีส์ ARK เล่นไปเรื่อยประเดิมหัวเอ้ย เฮ้ย โอ้โหกระเด็นไกลไกล3 ดอกแล้วครับ ปึ๊บ อุ้ย อันนึง สำหรับตอนใหม่นี้นะครับผมอยากจะสร้างบ้านไว้แถวเกาะตรงนู้นนะฮะมันสวยดีนะครับดูลึกลับแล้วก็เงียบสงัดดีนะฮะ ไม่มีสัตว์อะไรมารบกวนมากนะครับผมวิ่งไปดูมาแล้วครับสวยเลยแหละตรงนั้นอ่ะไปเราจะไปเอาของกลับมานะครับเพราะว่ามีแต่ของดีๆนะครับ ตรงนู้นนะฮะ มีทั้งปืนกระสุนโอ้โหกระสุนเป็นพันๆนัดนะครับถ้าเราไม่มีกระสุนพวกนี้เราจะอยู่ยากนะครับดินแดนแห่งนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นสุสานนะฮะ ก็ไม่รู้มีไว้ทำไมครับ ผมเคยยืนรอจนมืดแล้วก็ไม่มีอะไรโผล่ออกมาเลยนะฮะ โอเค ไปกันดีกว่านะครับ นู่นครับจุดมุ่งหมายของเราวันนี้นะฮะ ก่อนในระหว่างทางเนี่ยเราก็จะล่า นะครับล่าตัวที่ ขวางทางเราไปด้วยนะครับเป็นภารกิจของพรานนะครับ <laughs> นี่ครับเดินมาเจอไตรเซราทอปอีกแล้ว เราต้องชาร์จให้ตัวสั่นตึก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  เป็นไง เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะโอ้โหเรียบร้อยนะฮะโอเคเราต้องดำน้ำฝ่า แม่น้ำนี้ไปนะครับ คงไม่มีปิรันย่าใช่ไหม ถ้ามีนี่พ่อจะเสียบให้ตัวทะลุเลยนะ โอเคไม่น่ามีนะฮะ ไปเรามาเล่นไปเรื่อยกันต่อนะฮะฮึบ เจ้าตัวเล็กฉันก็ไม่ปล่อยไม่เว้น <laughs> โอ้เจ้าตัวนี้ทำร้ายตัวอื่นช่วยผมด้วยครับโอ้โห โหดร้ายมากรับไม่ได้พานมองรับไม่ได้ <laughs> พานมองรับไม่ได้โอ้ตายคู่กันเลยนะฮะน่าสงสารจริงๆผมไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะครับอยู่ตรงหน้าบ้างผมอาจจะตายก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับในซีรีส์เล่นไปเรื่อยนี่ก็คือไปเรื่อยๆตามชื่อมันนั่นแหละฮะ อ่ะโอ้โหนี่ จะเดินมาดิแกขี้ <laughs> แทงตูดเลยนะครับเป็นไงล่ะอย่าขี้ต่อหน้าคนอื่นเข้าใจไหม จะบ้าเอ้ยพวกเต่าเนี่ยแบบมันจะอึดขนาดไหนวะ ลองสิ ลองสิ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 โอ้โหตูด นี่นี่นี่อ๋ออะไรปักตูดฉัน นี่หอกยังไงเล่านี่โอ้โห สี เฮ้ย ไม่ธรรมดาแฮะ อุ้ยอุ้ยแกทำเพื่อนฉันเหรอ กันก็ทำแกเหมือนกัน นี่ โอ้โหทำไมกระตุกอย่างนี้ เอาหอกมา หอกฉัน เลเวล1เองโอ้โหได้อึดมาก ตัวบ้าอะไรเนี่ย เหลือหอกอยู่9อันเท่านั้น ห่วยนะครับผมมีสำรองนะครับไม่ต้องห่วง โอ้ แถวนี้อากาศมันดีจริงๆเว้ย สุดยอดไปเลยลวดเพี้ย ไปต่อ โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห มันใช่เลยนะ ดูชัดๆแล้วมันใช่จริงๆนะฮะโอ้โห กูจะไปทางนั้นได้ยังไงล่ะเนี่ยเอาไงดีครับท่านผู้ชม เฮ้ย เราเป็นพราน เราเป็นพราน เราต้องค่อยๆ เฮ้ย มันไม่เห็นมันไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ย โอเคมันกำลังเพลิดเพลินกับอาหารอยู่ เฮ้ย โอ้โห ทำไมมันน่ากลัวกันล่ะ ไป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  โอ้ยโชคดีนะที่มีหินบังไว้นะครับ มันขัดใจยังไงไม่รู้ว่ะ อยากลองว่ะ มันขัดใจผมจริงว่ะท่านผู้ชม อยากลองว่ะ นี่มันไส้ นะลองดีกว่า หาเรื่องแล้วไหมล่ะ เอ้ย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 ระวัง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  ฮะขาใหญ่เลยครับตัวนี้ เฮ้ย นิ่งนิ่งนะครับเราต้องเนียนกับก้อนหินนะฮะ เอ้ย ยังไง อ๊อบอ๊อบมันไม่เห็นมันไม่เห็น เนียนเนียนเนียน เนียนเนียนไหมเฮ้ย เฮ้ย อะไรอยู่ตรงนั้น เนียนเป็นก้อนหินครับ มันหันหลังแล้วไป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  เฮ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยกดผิด เกือบไปแล้ว เฮ้ย กลิ่นใครมาตุตุแถวนี้วะ <laughs> เอ้ามันเหมือนมันเจอเหยื่อเร็ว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  เฮ้ย ตัว มือ เฮ้ย อย่าทำผมเลยผมผิดไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้พานมงฆ่าได้ โอ้โหเป็นไปได้ยังไงอะ สุดยอด เสียหอกไปกี่อันเนี่ย โอ้โหเจ๋งว่ะ มีอะไรบ้างอะเฮ้ยมีหอกให้เราคืนหนึ่งอันนะครับ ปึ๊บ ไม่มีอะไรเลยโอ้โหคุ้มมากเลยนะแล้วสไปโนซอรัสตัวนี้ คุ้มตรงไหนเลยครับเมื่อผมพูดเล่นนะฮะไม่คุ้มเลย เอ๊ะตัวนี้มีซาก ซากนกพิราบอยู่หนึ่งตัวนะครับ ทำไมตรงนี้มันสีแดงวะ ไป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  โอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอจบ ARK เล่นไปเรื่อยตอนที่1ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในตอนหน้าครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยล่ะเอาละตอนนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ